ครับก็ขอสวัสดีผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบใช้จอยนะครับเล่นเกม Diablo Immortal กันนะครับผม
Okay.
เกมนี้นะครับมันรองรับจอยโดยตรงเลยนะครับก็คือเชื่อมต่อจอยปุ๊บเนี่ยมันเล่นได้เลยทันทีนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากเลยนะฮะ แล้วก็จอยจากร้านเรานะครับสามารถเล่นได้ทุกจอยเลยนะครับผมไม่ใช่แค่จอยตัวนี้ตัวเดียวนะ อ่าตัวนี้ก็เล่นได้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะครับที่ผมไม่ได้เอามานะครับเพราะว่าผมลืมนะฮะ
Okay.
ก็เลยจะทดสอบสองจอยนี้ให้ดูแล้วกันนะฮะ เนี่ยสังเกตดูนะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าเนี่ยต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะครับ แอล ที แอล บี นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับมันมีบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะเข้าเมนูอะไรพวกนี้นะครับเราก็กด ที่ D-pad ขวานะครับ นะครับแล้วก็เข้า เมนูอะไรอย่างนี้นะ ได้ชุดเกราะเหรอ กดอีกทีนะครับ นะ ได้ชุดเกราะนะครับก็ เฮ้ยโดนโจมตีอยู่ นี่ฮะได้ชุดเกราะแล้ว อ่าแล้วก็เรา ไปรับ quest ตรงนี้เลยนะ อ่าแล้วก็ไปตามทางเลย เล่นง่ายนะครับ เกมนี้ คล้ายๆ Diablo สามอยู่นะครับวิธีเล่นนะครับผมเคยเล่นอยู่นะสนุกนะ ปล่อย skill อ่า อาร์ ที skill ผมจะใช้อ่า อาร์ หนึ่ง นะครับปล่อย นี่ ครับเราก็จะลองใช้จอยตัวนี้นะครับผม ถอดที่หนีบมาก่อน เชื่อมต่อครั้งแรกไปแล้วนะครับครั้งต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เชื่อมต่อได้แบบรวดเร็วเลยนะครับครั้งที่สองเนี่ย กด Y นะครับเติมเลือด ฆ่าให้ได้แปดตัวนะเรียบร้อยฮะ กด A ครับเก็บของ เวลสิบสามแล้วตอนนี้ ไปไหนต่อ A กด B ดิโจมตีอ่าลืม มันจะเป็นแบบเล่นแบบออนไลน์เลยนะครับผม น่าจะตี้กันได้นะเกมนี้ ไกด์ อันนี้เป็น quest รองนะครับเราไป quest หลักก่อนแล้วกัน เออ quest หลักนี่แหละอ่ะ คุยกับพี่นี่ก่อน เรียบร้อยนะครับคุยเรียบร้อยแล้วก็ อืมไปทำ quest รองก่อนก็ได้นะ นำทางไปเลย เล่นง่ายมากนะครับ ระบบนำทางมันดีมากเลยครับไปตามทางที่มันบอกเลย คล้ายๆ Diablo สามอะ แต่ถ้า Diablo สองนี่มันรู้สึกว่ามันไม่มีระบบนำทางนะ ต้องเดินแบบค้นหาเองเลยอะ แต่ว่าจะกระตุกหน่อยนะมือถือผมมันไม่ค่อยแรงนะ มาตรงนี้ เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับสรุปก็คือมันใช้ร่วมกับจอยได้นะครับผมใช้ดีเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนจอมันจะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับอย่าง Free Fire อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะต้องลงแอปชุติพัฒน์ วี สาม ก่อนถึงจะเล่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกมนี้ปุ๊บเนี่ยมันรองรับจอยโดยตรงเลยนะครับเชื่อมต่อปุ๊บก็คือเล่นได้ทันทีเลยนะ ไม่มีการตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับผม สำหรับการทดสอบก็มีประมาณนี้นะครับผมสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ